มา เรามาหาบัฟให้ตัวใหม่เดี๋ยว เด็กเบียว สุดโหด อยู่ไหนวะ นี่ ด้วยงบสามร้อยห้าสิบหก เลขมันจะแปลกๆแต่ช่างมัน ดี เอส ไอ เทเรียโมนา หวังโมนาด ดี เอส ไอ ก็ได้ อีเทเรียลนี่ไม่อยากได้ละ รอบที่แล้วได้ไปแล้ว อย่างเกลือ กดรัวๆ โอ้โห โซล่าไม่เอา ตก ตกใจหมด อย่างเกลือ อะไรวะเนี่ย อย่างเกลือ เจไอ เก็บ เก็บละ ไม่เอาละ ตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เปลือง